ตกใจใครอย่าแย่งเลย มันจะหอบไปหมดหรือเปล่าวะเนี่ยเขาขนออกไปหมดก่อนล่วงหน้าแล้วมั้ง <laughs> ส่วน คุณมนตรีกับคุณเนี่ย จ่าประสิทธิ์เนี่ย อาสาตกใจที่สำนักงานใหญ่สาขากรุงเทพธนาคารกรุงเทพสาขาสีลมเลย เอาสำนักงานใหญ่เลย ตกใจขนาดนั้นเลยทำไมไปไกลยัง ขี้ตกใจเลยละเมอไปไกลไปขับทหารไล่ทหารที่นั่น พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ เอาประเด็นแรกก่อน ประเด็นแรกเนี่ยทำความเข้าใจและตกลงกันก่อน ขณะนี้ ในขณะที่สัญญาณโทรศัพท์ยังไม่ตัด เอากันในพื้นที่กรุงเทพมหานครก่อน พี่น้องช่วยสื่อสาร ไปถึงพี่น้องชาวกรุงเทพมหานคร ที่ยังทำใจเย็นนี่ใจเย็นไม่ได้เลยนะเพราะหกโมงเย็นเนี่ยมันจะเริ่มเอารถหุ้มเกราะมาปิดทั้งสี่ทิศแล้ว มันเริ่มจะเอารถถังมาปิดทั้งสี่ทิศแล้ว ดังนั้นนี่เหลือเวลาอีกประมาณชั่วโมงเศษๆเนี่ย รีบติดต่อพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครที่อยู่ใกล้ที่สุดอยู่ในกรุงเทพมหานครให้ออกมาโดยเร็วที่สุดครับพี่น้องครับ เชิญชวนพี่น้องเราชาวกรุงเทพมหานคร ที่ชอบตกใจทั้งหลาย ให้รีบออกมาโดยเร็วที่สุดชักช้าไม่ได้เมื่อคืนนี้ตกลงกับผมหลายคน หน้าเวทียังไม่มาจองที่เดิมเลยนะตอนนี้รีบออกจองที่เดิมได้แล้วครับพี่น้องครับ รีบมาจับจองที่นั่ง ที่ท่านได้จองไว้ นี่ เดี๋ยวจะบอกให้นะ พอวันที่เราได้รับชัยชนะเนี่ย ประเดี๋ยวไอ้โฉนดที่ท่านจองไว้นี่ลิฟให้คนอื่นแทนนะถือว่าท่านสละสิทธิ์นะไอ้โฉนดสี่แยกราชประสงค์เนี่ย ไอ้ที่ดินที่แพงที่สุดเนี่ย เดี๋ยวจะให้เขียนเอาสเปรย์สีมาเขียนสลักไว้เลยใครชื่ออะไรเขียนไว้กูนั่งตรงนี้มาเกือบสองเดือนห้ามใครแย่งไป พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ ช่วยกันครับอันดับแรกข้อที่หนึ่งเลย ฟังสัญญาณเสียงจากแลมโบอีสาน จากแกนนำจตุพรพรหมพันธ์และทีมงานทั้งหมดที่อยู่บนเวทีนี้ ให้รีบ มาชุมนุมกันอยู่ที่นี่ ให้รีบออกมาโดยเร็วพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครและปริมณฑลไม่ว่าจะเป็นนนทบุรีสมุทรปราการปทุมธานีนะครับและพี่น้องบริเวณจังหวัดใกล้เคียงให้รีบมาโดยเร็วที่สุดครับเพื่อมาโอบล้อมกองทัพทหารที่มันจะมาปิดเรา สำคัญที่สุดพี่น้องที่รักทั้งหลายครับ เหมือนจตุพรบอกว่า ไม่ได้เป็นแซนด์วิชแล้วครับวันนี้ จะกลายเป็นขนมชั้นเลยครับพี่น้องครับโอบมันทุกด้านเลยฮะ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับข้อที่สอง ถ้าเกิดพี่น้องที่มาไม่ได้จริงๆในแต่ละพื้นที่ ขอให้รวมกลุ่มกันอยู่จุดสำคัญสำคัญของพื้นที่เป้าหมาย ยกตัวอย่าง เมื่อสักครู่นี้ ที่น้องภาคอีสานผมหลายจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นขอนแก่นอุดรธานีกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดนะครับโคราชอุบลราชธานียโสธรอำนาจเจริญหนองบัวลำพูชัยภูมิบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษ ยังอีกหลายจังหวัด บอกว่าขอให้สบายใจเถอะแลมโบ้ จะทยอยเริ่มมากันเรื่อยๆเรื่อยๆส่วนคนมาไม่ได้รอตกใจใส่ศาลากลางทันที นี่คุณโยพะเยากระซิบข้างหลังบอกว่าพะเยาก็รอพร้อมจะตกใจใส่ศาลากลางเลยทันทีตกใจเมื่อไหร่ศาลากลางถูกฌาปนกิจทันทีบอกเนี่ย ให้ส่งสัญญาณนะของเชียงใหม่ของดีเจอ้อมของคุณมนตรีสระบุรีนะครับของคุณวันชนะเพชรบุรีนะครับและหลายจังหวัดของเราเนี่ยทั้งหมด พี่น้องครับจังหวัดไหนที่ยังเดินทางเข้าสู่กรุงเทพมหานครไม่ได้ ให้ไปรอพร้อมตกใจทันทีที่ศาลากลางทุกจังหวัดครับพี่น้องครับ นั่นหมายความว่า ถ้าได้ยินสัญญาณว่า มันบุกเข้ามาเนี่ย สัญญาณนั้นพี่น้องให้เป็น automatic โดยไม่ต้องโทรศัพท์สั่งกันเพราะโทรศัพท์มันถูกตัดสัญญาณแล้ว สัญญาณทาง People Channel ก็อาจจะถูกตัดหมดแล้ว ดังนั้นให้คำนวณความรู้สึกไม่ต้องบอกว่าเวลาอะไรตัดสินใจได้ทันทีครับพี่น้องครับ ไม่ต้องรอคำสั่ง ให้ตกใจเมื่อตกใจแล้วนะครับตอนเช้าก็ทำการชักผ้าศาลากลางทันทีพี่น้องก็คือเอาพระไปสวดได้เลยครับเพราะมันไหม้หมดแล้ว ดังนั้น ก็อยากจะวัดดูกับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ก็อยากจะวัดดูกับสุเทพเทือกสุบรรณ มึงสั่งฆ่าประชาชน มึงสังหารประชาชนแต่มึงไม่กล้ารับผิดชอบไม่ขอโทษประชาชนแม้แต่คำเดียวจากปากนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ผมต้องขอขอบคุณ ไปถึงบรรดา แกนนำทุกจังหวัด ได้โทรศัพท์มาบอกกันให้บอกแกนนำที่อยู่ที่นี่ ให้บอกพี่น้องที่อยู่ที่นี่ว่า ไม่ว่าพี่น้องจากจังหวัดไหนภาคไหน จะเริ่มทยอยมาอย่างเนืองแน่นเพราะเขาดีใจที่อภิสิทธิ์มันยกเลิกยกเลิกเลือกตั้งสิบสี่พฤศจิกา ก็นั่นหมายความว่า ทุกคนเดาใจตรงกันถูกหมด ว่าเป็นแผนของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะถึงยังไงเนี่ยมันก็ไม่เลือกตั้งหรอกพี่น้องมันตอแหลมันโกหก ที่ผมพูดเช่นนี้ ก็อภิสิทธิ์มันไปพูดในรายการเชื่อมั่นประเทศไทย รายการของมันที่ไม่มีใครดูเลยที่เรตติ้งตกต่ำที่สุดมีคนดูไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่แหละพี่น้อง มันไปพูดในรายการเชื่อมั่นประเทศไทย บอกว่า ถึงแม้จะมีแผนปองดอง ถึงแม้จะกำหนดวันเลือกตั้งในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แต่ถ้าตัวมันไปลงพื้นที่จังหวัดไหนไปตรวจราชการจังหวัดไหนถ้ามีคนมาเอาตีนตบมาไล่หรือมาไล่ปาขี้ปาอุจจาระมันยกเลิกการเลือกตั้งทันที ผมก็บอกว่าไอ้ชิบหายถ้าอย่างนี้ถ้าเกิดไอ้เนวินชิดชอบมันไม่อยากเลือกตั้งมันอยากเป็นรัฐมนตรีอยากเป็นรัฐบาลต่ออยากโกงกินต่อมันส่งคนไปปาขี้มึงมึงก็โทษพวกกูมึงก็ไม่ต้องเลือกตั้งอย่างนั้นใช่ไหม ถ้าไอ้พรรคการเมืองใหม่ไอ้สนธิลิ้มทองกุลไอ้หัวเขียงไอ้ม็อบหัวหน้าม็อบโกเต็ก มันตะลึงส่งไอ้เสื้อเหลืองใส่เสื้อแดงไปปาอุจจาระใส่หน้ามึงมึงก็บอกว่าเป็นคนเสื้อแดงมึงก็ไม่มีการเลือกตั้งมึงก็ยกเลิกการเลือกตั้งใช่ไหม แค่มึงพูดออกมาอย่างนี้อภิสิทธิ์ พี่น้องประชาชนคนไทยเขาก็จับไตได้แล้วว่ามึงตอแหลชัดๆมึงต้องการล้มการเลือกตั้งแค่อวดอ้างแผนปองดองแท้ที่สุดไม่ได้มีความจริงใจในการที่จะสมานฉันท์หรือให้มีการเลือกตั้งแม้แต่น้อยนิดครับพี่น้องครับ มันชัดเจนที่สุด ผมก็งงครับพี่น้อง นายชวนหลีกภัย บอกว่าไม่เห็นด้วยกับการยุบสภา เสียงส่วนใหญ่ในพรรคประชาธิปัตย์ก็ไม่เห็นด้วยกับการยุบสภา นายบัญญัติบรรทัดฐานและทีมงานอีกฝากหนึ่งก็ไม่